อ่าเอ้ยแตวหรือว่าสาวจ้อยหรือว่าสาวแตวพี่น้องเนาะกับบ่าวพรพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้กำลังอ่าทางทีมงานว่าดุเดือดด้วยพี่น้องเอ้ยเนาะปาติโตพี่น้องเอ้ยเป็นจังใดเด้เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าคือว่าดุเดือดทีมงานถึงกับแตกตื่นว่าซั่นพี่น้องเนาะ
หลาย
บืนบ่
รถจักร
บืนไปใช่บืน
ไป บ้านเมียแหละ หลายคนเพิ่นว่า
อื
เอารถจักรเพิ่น
ม
เพิ่นว่าทีมงานเพิ่นแน่แหละ ก็จักสิมีไผนะ
เพิ่นเพิ่นสิว่าสิเอารถจักรไปบ่
เพิ่นว่าสิทางหญ้า สิเอารถจักรเอารถใหญ่มาจอดในนี้หรือว่า
อืม
จังว่าหรือว่าสิเอารถใหญ่ไปเลยก็บ่ฮู้คือกัน
อ่าต่อพี่น้องเอ้ยเนาะ กราบทักทายสบายดีเด้อสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สู่คนพี่น้องเนาะหรือว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องบ่าวชาลี ชาเนล อีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะพบกันคือเก่าเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้ก็อยู่ที่อ่า หน้าบ้านเฮือนซานของอ้ายสวนพี่น้องเอ้ยเนาะพอดีว่า อ่ามาแต่เฮือนบ่สิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่า โตพี่น้องเอ้ยถือว่า อ่า มุ่งหน้าตรงมานี่ก็ ตอนนี้ก็เวลาอ่า สี่โมงครึ่งพี่น้องเนาะเกือบห้าโมงเนาะมาตั้งแต่ อ่า เที่ยงเนาะพี่น้องมาตั้งแต่เที่ยงเนาะ อ่าเที่ยงเกือบบ่ายนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่าใช้เวลา โดนพอสมควรเนาะพี่น้องเนาะพอดีว่าทาง อ่ามีขุมมีบ่อแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ พาโตพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นจั่งใดเด้พี่น้องเอ้ยเนาะช่วงนี้ เห็นทั้งอ่าข่าวพี่น้องเอ้ยเนาะ เห็นข่าวอ่า คือ อ่าลูกระเบิดถล่มทั้งพ่อแม่พี่น้องทั้งฝั่งไทยพี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นจั่งใดเด้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าโตเบิ่งแล้วเป็นตาย้านแรงเนาะ อ่าตอนนี้เพิ่นกำลัง อ่าสู้รบบ่หรือว่าจั่งใดเนี่ยพี่น้องเนาะเห็นนำข่าวเนาะ อ่าเห็นระเบิดนิวนิวเคลียร์ลงปาถล่มพี่น้องเอ้ยเนาะเห็นแล้วก็เป็น อ่าตาลิตนสงสารเนาะพี่น้องเนาะ อ่าอยู่ซื่อๆก็ อ่า ระเบิดตุรุมตุ้มตั้มลงพี่น้องปา โตพี่น้องเอ้ย เอาจั่งใดก็ เป็นกำลังใจให้ทางพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยเนาะตอนนี้เพิ่นกำลังอ่า ถูก อุปสมเนาะเพิ่นเอิ้นว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า อุปสมเนาะอุปสม <laughs> อุปสมอ่า ภัยพิบัติหรือว่าทาง อ่าอุบัติเหตุเนาะหรือว่าจั่งใดทางทางว่าจะดีก็เว้าบ่บ่เป็นพี่น้องเอ้ยเนาะขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ ตอนนี้ก็มา นั่งเปิดคลิปโอ้ลมกันพี่น้องเอ้ยเนาะพอดีว่ามีอ่าอ้ายสวนเราก็มาเฮือนมาซานมาวันนี้เห็นอ้ายเลาเฮ็ดอ่านี่พี่น้องทางอ้ายเลามุงเนาะพี่น้องเอ้ยมุงอ่าหลังคาขึ้นพี่น้องเนาะมุงหลังคาขึ้นเตรียมไว้ที่สิอ่าเฮ็ดก๊อกหลังโครงหลังคาหลังก๊อกห้องน้ำพี่น้องเอ้ยเนาะปาโตพี่น้องเอ้ยเนาะเอ้าจั่งใดก็อ่ารอลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะเป็นกำลังแรงใจให้แหน่พี่น้องเอ้ยเนาะว่าหลายก็เข้าเรื่องกันเลยพี่น้องเนาะตอนนี้ก็อ่าบ่มีหยังก็เลยมาเปิดคลิปพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ามีอ่ามื้อเช้านี้ก็เห็นอ่าทางทีมงานเราเข้าไปพี่น้องเรื่องอ่าเอื้อยแต๋วหรือว่าสาวจ้อยหรือว่าสาวแต๋วพี่น้องเนาะกับบ่าวพรพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้กำลังอ่าทางทีมงานว่าดุเดือดด้วยพี่น้องเอ้ยเนาะปาติโตพี่น้องเอ้ยเป็นจั่งใดเด้เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าคือว่าดุเดือดทีมงานถึงกับแตกตื่นว่าซั่นพี่น้องเนาะอ่าเป็นจั่งใดเนาะว่าเมาอ่าสิ่งมึนเมาหรือว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าตอนนี้ก็ทางทีมงานกำลังอ่าตามไทยเนาะแล้วว่าสัมภาษณ์เนาะพี่น้องเนาะอ่าเห็นคือได้ยินว่าทางอ่าบ่าวพรนี่ไปกินเหล้าว่าย้อมใจว่าซั่นกินเหล้าย้อมใจว่าซั่นอ่าปาโตว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะกินเหล้าย้อมใจจั่งใดเด้เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะอกหักบ่เนาะหรือว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เอ้าจั่งใดก็ทางเราก็บ่บ่รู้เนาะพี่น้องเนาะว่าเรื่องราวเนาะต้นปลายสาเหตุเพิ่นมาเป็นจั่งใดเนาะก็ได้เห็นทางอ่าคลิปนี่แหละพี่น้องเนาะทางทีมงานเข้าไปถามไถ่หรือว่าทางสัมภาษณ์เนาะว่าเป็นอ่าบ่ทางทีมงานว่าอาจสิเป็นซาความคิดบ่ซะดีเนาะอาจสิเพิ่นเทื่อก็สิเป็นอ่าเป็นประสาทบ่หรือว่าจั่งใดพี่น้องเด้อหรือว่าอ่าเล่นยานี่แหละสองอย่างนี่แหละพี่น้องเนาะจากจากทางบ่าวสาลีเบิ่งคลิปเนาะพี่น้องเนาะทางอ่าหลายๆช่องทางเนาะพี่น้องเนาะบ่เล่นยาก็บ่เล่นยาก็อ่าเป็นโรคประสาทเนาะแบบหลงๆลืมๆแหน่หรือว่ามันควบคุมสติบ่ได้นี่แหละพี่น้องเนาะอ่าโตพี่น้องเอ้ยเนาะเบิ่งแล้วก็ตาลิตนเนาะแต่ก็อ่าแต่ก็บ่นั่นดอกพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่ามันก็บ่ได้ถือว่าอ่ารุนแรงปานใดเพราะว่าคือเห็นทางคลิปคือว่าสิเอาไปอ่าให้ทางนายบ้านบำบัดซี้แหละพี่น้องเนาะเป็นจั่งใดเด้ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นจั่งใดเนาะคือว่าบำบัดเนาะ อืมพี่น้องเอ้ย เราก็บ่ได้ อ่าก็มีหลายความคิดเห็นเพิ่นก็คอมเมนต์เข้ามา อ่าว่า เรื่องอ่าภัยสารเสพติด หลายพอสมควรพี่น้องเอ้ยเนาะ จั่งใดก็ เราก็บ่กล้า อ่าเว้าปานใดเนาะพี่น้องเนาะเราก็บ่ได้รู้อยู่ในเหตุการณ์เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าจั่งใดก็ อ่ามีแต่ว่ามาเล่าเนาะมีตามที่เราเห็นพี่น้องเนาะ อ่าโตพี่น้องเอ้ยเนาะ ภาษาพี่น้องเนาะเว้าหลายก็ อ่ายืดยาวเนาะตอนนี้ก็ทางทีมงานกำลัง ถามไถ่อยู่พี่น้องเนาะคือว่าดุเดือดเนาะ รุ่นเป็นอ่าลึก อ่าแก้วลึกจอกกินเหล้ากินเบียร์เนาะโอ้ยตายพี่น้องเอ้ยเนาะ จักสิเมาหยังกันแน่พี่น้องเอ้ยเนาะว่าบางเทื่อก็คิดว่าเป็น อ่าถูกของถูกหยังไปว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าแนวคนเมาเนาะพี่น้องเนาะอ่าก็คือเพิ่นเว้าน่ะพี่น้องเนาะอย่าไปถือคนบ้าเนาะอย่าไปซ่าคนเมาว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ฮ่าท่าพี่น้องเอ้ย อืมๆพี่น้องเอ้ยเนาะเอ้า จั่งใดก็รอ เป็นกำลังแรงใจให้ทางเอื้อยแต๋วพี่น้องเนาะว่าเพิ่นสิเอาจั่งใดเนาะ หากคือเห็นทางคลิปก็คือว่าสิ อ่าตัดขาดหรือว่าบ่เอาว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าพี่น้องเอ้ยหรือว่าสิส่งบ่หรือว่าจั่งใดเนาะ ว่าซะพี่น้องเนาะเว้าหลายก็ยืดยาวเนาะเดี๋ยวเราสิเข้าไป อ่าหาทาง อ้ายสวนก่อนพี่น้องเนาะจั่งใดก็ อ่าบางคำเว้าคำจาทางบ่าวชาลีเว้าบ่ถูกบ่ควรจั่งใดก็ขอโทษขออภัย ทางอ่าเอื้อยแต๋วหรือว่าสาวแต๋วหรือว่าบ่าวพร หรือว่าทาง อ่าผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าทาง เอฟ ซี เบิดทุกๆท่านเนาะ อ่าบางคำเว้าบางคำจาทางบ่าวชาลีเว้าบ่ถูกบ่ควรจั่งใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่าโถ่พี่น้องเอ้ย อืมๆๆไปซะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเว้าหลายก็แฮ่งสิยืดสิยาวเนาะ ไปพี่น้องเนาะ อ่าโถ่ โอ้คอกงัวเพิ่นพี่น้องเนาะอ่าโถ่ จั่งใดดีพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าสิได้นอนอยู่บ่เนาะพี่น้องเอ้ย อ่า อ้ายเลาก็เฮ็ดโครงหลังกงหลังคาเนาะกะเกียมไว้ สามสิได้ขึ้นสังกะสีเนาะพี่น้องเอ้ย อ่า น้ำก็เริ่มใสแน่เด้อพี่น้องเอ้ย
เอาเนี่ยสูบจะได้ฮะเนี่ยเนี่ย
บ่ได้สูบไปบ่อ้ายบ่ได้บ่ได้สูบไปบ่
บ่ได้สูบใบ
เออ
มาแรงก็สิสูบใบ
มีแต่คันว่า เอฟ ซี เพิ่นแนะนำมาว่า ทางนั้นมันแตกเลยก็มีแต่ล่างแล้วก็เอามาใส่เอาเอา
เอานี่คุเพิ่นมาให้แล้วก็สิเอาเก้า
ล่าง ล่างตัวนั้นน่ะแล้วก็เอามาถอกให้ข้าวสารไว้เอาเอาใส่ข้าวสารดีกว่าเพิ่นว่า
โอ้ ได้ได้คู่ใหม่บ่
อ่า
ได้คุไหม
อืม
เพิ่นซื้อมาให้มาฝากให้
อืม ได้โอ้ได้คู่ใหม่
โดยบ่าวเล่ามาให้
เออบ่ลาวเพิ่นเอามาให้บ่
โดยบ่าวแซนก็ได้ทางใหญ่
เออ
มันก็บ่เป็นหยังแตกก็แตกน้ำเฮานี่แหละ
อืม สิสิมาเข้าบ่อ้ายบัด
ฮะ
สิมาเข้าบ่
มาเขาแล้วนี่
มาเลย
อืม
สิหนึ่งบ่บัดนี้
สิยังบ่ทันได้มายังบ่ทันได้ใส่น้ำ <laughs> ยังบ่ทันได้แหน่งดอก
เออ
ก็
เออเออ
พุ่นละตะเวน
เออขาวอยู่เด้
ปอขึ้นเทิงพุ่นเนาะโซลาร์เซลล์เรา
เอาสอบใหม่บ่ สอบสอบมื้อนั้นบ่
เขา
โอ้พี่น้องเอ้ย
เขาสอบ บ่บ่บ่แสนเอามาให้อัน
หักแล้วหักแล้ว
เอ
แหละ
อเห็นได้เข้ามื้อนั้นที่ว่าบ่แสนมามื้อนั้นน่ะ
หากะสิหมดอันนี้แหละ
บ่มันนั่นมันยังว่าขาวอยู่บ่
ขาวอยู่บ่เอ้ย
บัดหนึ่งแล้วก็
ขาว
เออโอ้ไปเสริมรอมาใหม่ได้เนาะลืมสังเกตเนาะ
<laughs> เฮาอยากรู้ว่าเพิ่นตัดผมมาเลย
<laughs>
เฮาบ่เคยตัด
จะได้
เออเอ้าไผตัดผมให้
บ่าวเอ้ย บ่าวจิต
บ่บ่จิต
อ๋อ
โดยลายลายลายทานเพิ่นผู้ใหญ่เพิ่นบอกอยู่
อ่า
หากบ่พอได้ตัดบ่มีหมู่ครูตัดให้นี่แหละ คือว่าลุงตั้งก็เราก็เมาเหล้าคันก็บ่เราสวงเหล้า
อ่า เอ่อเอาแต่เก่าตัดอยู่ใช่จ้ะ
ตัดนำลุงตั้งผู้สูงๆนั่นแหละอันเรากิน
ผู้
อ๋อ
เหล้าเลยเลยเลยเราบ่อยากตัด
ผู้เรามากินนี่บ่
เออเพิ่นก็เลย อ่ามื้อใดเพิ่นบ่บ่เมาก็ได้อยู่เนาะ
โดย
อื
<laughs>
ม
ว่า เพิ่นบ่เมาเพิ่นก็
อืม
ตัดอยู่
อืม อืมๆเอาจั่งใดก็มีแต่ว่า เราก็รอติดตามเบิ่งพี่น้องเนาะเรื่อง ลูกเรื่องเมียเราก็รอลุ้นเบิ่งเนาะ
อืม
แต่ว่าก็บ่ฮู้ว่าสิ อ่าสำเร็จบ่หรือว่าจั่งใดเนาะ <laughs> ติดตามเบิ่งเด้อตัวนี้เนาะอ้ายเนาะ
โดย
อ่า คือสิหลายคนอยู่เพิ่นไปมื้อเนาะ
เพิ่งพาใส่ หลายคนหลายคนเพิ่นว่าหลาย
มื้อ มื้ออื่นบ่ มื้ออื่นไปใช่อ้ายมื้ออื่น
รถจักร ไป บ้านเมียแหละ หลายคนเพิ่นว่า
อื
ทั้งรถจักรเพิ่น
ม
อืม
เพิ่นว่าทีมงานเพิ่นแน่แหละ ก็จักสิมีไผนะ
เพิ่นเพิ่นสิว่าสิเอารถจักรไปบ่
เพิ่นว่าสิทางหญ้า สิเอารถจักรเอารถใหญ่มาจอดในนี้หรือว่า
อืม
จังว่าหรือว่าสิเอารถใหญ่ไปเลยก็บ่ฮู้คือกัน
สิบ่ว่ากันบ่เนาะหลังเราก็ขี่กระบะนำมาได้
ขี่ขี่กระบะนำ
<laughs> ลองเบิ่งเนาะ
เอารถใหญ่
อืม
อ่าแต่ว่าสิไปช่วงตอนตอนเช้ามื้อเนาะ
โดยตอนเช้า
อ่า สวยๆช่วงเช้าก็บ่เช้าปานใดเนาะสวยๆเนาะ
โดย สวยๆ
เจ็ดแปดโมงเนาะ
อ่าเพื่อเพิ่นมาฮอดเด้
โดยเจ็ดแปดโมงสิบโมงก็บ่ประมาณพุ่นแหละเพื่อเพิ่นสิมาฮอดทางไกล
อ่า
อื
อ่า
ทางไกลแต่เพิ่นมาแต่พุ่นแต่บ้านเพิ่นนั่น
ม
อืม เนาะ ติดตามเบิ่งกันแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าเรื่องลูกเรื่องเมียน่ะคุยกัน นั่นน่ะบ่อ้ายเคยคุยกันกับเพิ่นน่ะบ่
คุยกันแหละ
มื้อนี้คุยตั้งแต่มื้อไปพู้ตะวิดเพิ่นบ่
คุยตั้งแต่มื้อไปอะ
อ่าเพิ่นเพิ่นว่ามาเนาะ
เพิ่นว่ามามีหีดของแล้วมาแล้วก็เว้าเล่าก็
อ่า
อืม
เขาก็
บ่ได้ก็ทั้งทั้งเอื้อยเพิ่นก็บ่ได้ คัดค้านว่าจั่งใดเนาะ
บ่ได้คัดค้าน
มีแต่ว่า ถ่ายทางนี้คำว่าตามเพิ่นเพิ่นบอกแล้วก็คือคือเพิ่นมาเนาะ
โดยแต่ก็ในใจเฮาก็บ่อยาก
คือ
รู้ปานใดแหล้ว
อืม
แต่มาแล้วว่ามาแล้วลูกอยู่นี่ในใจก็
อืม
ลูกอยู่นี่สิว่าได้ได
ที่จริงแล้วก็คันมาก็คันว่ามาก็มาปกติก็สิเป็นหยังเนาะ
มันสิเป็นหยังก็เฮาก็อยากให้มาคือ
<laughs> เออ
ท่านผู้ใหญ่ว่านั่นแหละคือว่า
เออ
บ่แสนเฮานี่แหละละ
แต่ว่าเพิ่นบัดเพิ่นบัดพ่อคือพ่อแม่เพิ่นบัดบ่แล้วบัดนี้เนาะ
เพิ่นอยากได้ฮีตเนาะ
อ่าเฮ็ดแล้วคองนำบัดนี้เนาะ
อยากได้ฮีต
อื
ของฮีตของ
ม
นั่นแหละ
อืม
สิบสองของสิบสี่คือเพิ่นว่านั่นแหละ
อืมๆๆ
อืม
อืม เอาก็จั่งซั้นแหล้วมีแต่ติดตามเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยสิ
อ่าทางเราก็คันว่า จั่งใดก็คันมาคันมันมาก็สิมา อ่าอาจถ้าบ่ซั้นอาจจะบ่ได้ไปนำเด้ออ้ายเด้อ
โดยบ่เป็นหยัง
มีแต่ว่ารอลุ้นอยู่พี้แหละนี่
โดย <laughs> บ่เป็นหยัง
รอมารอลุ้นอยู่เรือนพี่แหล้วเนาะ
<laughs>
โดย
อ่า
เพราะว่าก็เป็นเวียกทางวาลาเพิ่นเนาะเพิ่นก็คือสิ อ่าถ้าเบิ่งนำกันนั่นแหละพี่น้องเนาะก็สิบ่ยากปานใดดอกวะเนาะ
โดย
เราไปก็มีแต่เพิ่นผู้ใหญ่เพิ่นคุยกันเนาะ
โดย
อ่าก็บ่ได้อิหยังพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่นๆ
โดยบ่ไปก็บ่เป็นหยัง
อ่าก็บ่ได้มีหยังดอกพี่น้องก็มีแต่ว่าไปฮอดแล้วก็ผู้ผู้ใหญ่ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น พูดคุยกันแล้วก็เพิ่นก็สิ เพิ่นก็สิอบรมเด็กน้อยเนาะอ่าทางผู้ใหญ่เพิ่นก็บอกสอนเด็กน้อยแล้วก็เราก็มาเนาะ
แม่นๆ
โดย
อ่า
ก็บ่เฮิงดอกคันไปก็
ประมาณครับว่าไปช่วง อ่าประมาณ
ครั้งแรก
สิบ สิบโมงเนาะอ่าสิบเอ็ดโมงสินะ
โดย ได้เว้าได้คุยก็ประมาณ
ช่วงบ่ายๆก็ได้มาแล้วเนาะ
โดย บายๆ ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงก็แล้วเนาะ
อืมมันบ่ได้หล่นไปได้นะเนาะ
อืมประมาณนี้แหละ
โดย
อืมอืมอืม อ๋อจั่งซั้นแหล้ว
บ่อนนั่งคุยอะนะชั่วโมงสองชั่วโมงบ่อนไปทางไป <laughs> หลายกว่าหันอีก
อืม
<laughs> ทางไป
อ่าอันคุยกันน่ะบ่ได้หล่นปานใดเนาะ
<laughs> โดยทางไปก็สิหลาย
เออ
มันมันจะได้มันข้ามห้วยข้ามห้องบ่
มันจะยากนำทางเนาะ
โดยข้าม ห้วยก็มีครัว
อ๋อ
บ้านหนึ่งก็ บ้านน้องเบนก็มีครัวครัวครัวจม
อืม
ครัวจม
โคจมแบบว่าเพิ่นเฮ็ดแบบน้ำล้นไปเลยนั่นบ่
โดยแม่นแหละน้ำล้นไปเลย
อ๋อ
ครัวตัวหนึ่งก็ครัว
ถ้าว่าน่าจะได้อยู่เพราะว่าช่วงมันแดดๆแบบนี้นะ
โดย
อาจจะได้อยู่พี่น้องเอ้ย
นี่นี่ก็สิมั่งๆนี่ดอกเนาะ
อ่าอาจจะมั่งอยู่แต่มันแดดสองสามมื้อนี่ก็นะเราบ่ได้มา วานนี้เราบ่ได้มานี่
โดย
วานนี้เราบ่ได้มามื้อนี้เรามามันก็ยังเริ่มมั่งเลยเด้ เราว่าสิเอาเข้าว่าสิเอาเข้ามาให้พี่ก็ได้รถ
โดยได้
แต่ว่าจักหน่อยก็เมื่ออะไรก็เลยว่าเอ้าปะไว้หั่นแหละว่ะ
เออ เดี๋ยวนั้นสิถมทางรถเพิ่นใหม่ก่อน
<laughs>
เอาไป
ดูแลบัดเฮ็ดเฮือนเฮ็ดชานก็เฮาก็สิได้อยู่เบิดมื้อเบิดเว้นนั่นแหละพี่น้องก็สิได้พี่ละมาจอดอยู่พี่ละเป็นจังได๋หัวอันหลังคาน้ำก๊อกเฮา
เอาเอาสิเฮาสิถามเพื่อว่าผู้ใหญ่บ่แซนเฮานี่เฮาสิเฮ็ดได้ใดดี
เทไป เออ มาเขาเอาน้ำใส่ได้ไอ้จังหน่อยบ่ได้กินข้าวได้จังหน่อย
เอามาเลยเนาะ อ่าตัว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 
อ่อนไว้ได้เขานี่ได้
<laughs>
อ่อนไว้
เออ
อายาสูบด้านหน้าไม่เต็มกระซ้ำไว้
เริ่มเริ่มใส่แน่แล้วว่าน้ำ
ใส่จนใส่แล้วบัดนี้ครับใส่
ได้แล้วบ่บัดนี้ฮะ
นี่เนาะออกแบบ เนาะเฮ็ดเป็นอยู่ไอ้
ใส่
ได้แล้วนี่ก็เนาะ
ใส่แล้ว
แม่น
เฮาบังแหลนบังแหลนซื่อๆเออ
ใส่แล้ว
มุงก็
เอา
มุงก็มุงนั่น
เฮาเฮาสิเอาตามแผนผู้ใหญ่เพิ่นว่าแหละอันนั้นน่ะเราอยากกินเหล้าเลยอยากตอกคือตอกคือตอกอยากได้เงิน
อ่า
สิบพัน อยากซื้อเหล้า
โอ้ยเนาะบ่
ก็
เออ
สนับสนุนเลยบัดนั้นสิเนาะ
หาเงินบ่รู้เลยก็ให้บางคำไปยืมเอาเราก่อนแล้วก็
<laughs> บ่
โอ้
บ่
ยเนาะ
จะเป็นไปจ่ายให้มัน
เออว่าบ่อยากว่าบ่บ่เฮ็ดก็ได้บ่เฮ็ดก็ได้ก็ยังเฮ็ดเนาะ
โดย แล้วก็จับน้ำเพิ่นนั่นแหละ
อ่า
อื ม
จับน้ำเพิ่น
นี่เริ่มเริ่มใส่แล้วบัดนี้เนาะ
ใส่
อืมครับครับครับ
อ่า
นี่น้ำอาบบ่อน
ยังไม่ทันได้ใส่
มีแต่
อุดไว้แล้วว่าไอ้ตัวนี้
ให้ เขามาแต่ผุนให้เขาเฮ็ดเขาล้างแหละ
มีแต่บ่เอาน้ำใส่นะคือบ่แซนบอกกันแหละ
อืม
โดย
ล้างแล้วก็เอาไว้ใส่ข้าวสารน่ะมันแห้งแล้วเอาข้าวสารเทใส่ตักยังง่ายไก่ก็ไก่เป็นไก่เป็นหยังก็บ่ตอดกระสอบอีก
อืม
โดย
อันนี้แค่นี้มีเอาปิดฝาไว้เนาะ
เฮาบ่เคยล้างเลยบ่แซ่น
ฮะ
อันนี้เฮาบ่เคยล้างมาแนวนี้เลย
ฮะ
บัด
เออ
หนึ่งจังล้าง
วันหนึ่งจังล้าง
เออ เออบัดบัดสิหนึ่งจังล้างในหัวหั่น
เออ มันเป็นหยังกันคือข้าวมันนั่น
มาเฮาสิล้างไว้กับตังอันนี้สิไปใส่ข้าวสารคือเพิ่นว่า
อ่า
เออล้างล้างแล้วก็กลัวไว้เนาะให้มันแห้งแล้วก็จั่งใส่เข้า
โดย
อืม
มีไผมีไผได้จะมาหามื้อนี้
นี่
มีบ่าวลาวกับบ่าว แอน
อ๋อ
แล้วก็บ่าว จอยแล้วก็บ่าวสาวหลายภรรยาของเพิ่น
อืมหลายคนอยู่เนาะ
แล้วก็ว่านนี่ก็ ก็มีคนมาว่านนี่คน
บ้านนี้ก็มีเนาะ
คือว่าเพิ่นผู้ใหม่นั่นแหละ เพิ่น
อืม
คนผู้ใหม่สองคนเพิ่น มา ผู้หญิง มีรถจักร
มาบ้านนี้ว่า
เราบ่เคยมาเนาะ
อืม
มาว่าน ตอนบ่ายสองโมง
อืม
อันนี้ก็ผู้ดี อันหัวเนาะ
เชิงหัวด้วยเนาะ
เดี๋ยวพอดีถือหัวเลย
<laughs>
เอาสิเอาว่า ว่าสิขุดตัวนี้ง่ายหรือว่าสิถอดตัวนี้ ใส่นี่ก็ยังบ่ฮู้
ที่จริงแล้วน่ะเฮาเฮ็ด เฮาต้องฝังรากอยู่ในเรื่องนี้เนาะ
เบิ่งเบิ่งนี่ติ
เด้อ
ถ้าว่าเอาชี้เชาเนาะคือจริงๆเนาะตอนนี้ตอนนี้เจนั่นเจนี่เนาะ
เด้อ
อย่าแล้วอะไรเฮ็ดเด้
บ่ เฮ็ดใหม่บ่ <laughs> ถ้าก้นตัวนี้ออกบ่ หักมือหนา หรือว่า
ไม่ว่าได้เฮ็ดเด้เนาะ ขึ้นโค้งเลย
ก็เมาแล้ว
เป็นโค
ได้อยู่แล้วไอ้อันนี้ก็
ก็เมาแล้ว เดี๋ยวเพิ่นลงมือเฮ็ดอะ
เนาะได้ได้ลงมือเฮ็ดได้เนาะผู้
มันก็ยังแดงๆนิดนึงอยู่เนาะน้ำเนาะ
เฮ้ยยังหยุ่มไปเรื่อยๆนะ
ใส่เลยนะมันจะแดงหน่อยนึง
อื
เอาไปล้าง
ม
เย็นคักเลยเนาะ
เย็น
เออเย็นคักเลยพี่น้องเอ้ย
มันหอดคิดหนึ่งนี่ก็ใส่กว่านี้
เออ
แล้วเราหยุ่มอาบหยุ่มใส่น้ำเดี๋ยวมันก็ใสไปน้ำ
เอาพี่น้องเนาะติดตามไปนำกัน เนาะตัดภาพมาที่นี่ก็ อ่า มียูทูบเบอร์เพิ่น อ่าบ่าวชื่อว่าหยังเกาะ
บ่นุ่ง
บ่าวนุ่งเนาะ อ่าบ่าวนุ่งนี่ บ่าวนุ่งนี่คุ้นๆ บ่าวนุ่งกันทางกันปากเซอยู่บ่
บ่แม่นนะทางสวรรค์
บ่แม่นบ่
<laughs> คนละคน
<laughs> อ๋ออันนี้บ่าวนุ่งอยู่อ่าหยัง บ่าวนุ่งอันอ่า
กระทะ
บ้านตะพะบ่บ้านตะพะเนาะ
ลูกหลานเอง
อ่าบ่แม่นเมืองบ่แม่นเมืองชลบุรีเด้เอ้ยบ่แม่นอันว่า
นะบ่าว
เมืองจำพร
อ่าบ่แม่นเมืองชลเนาะ
อ่า
บอกคน
เป็นเมืองเมืองจำพรคือเก่าเนาะ
เพื่อนลั่งอีเม แม่นเพื่อนลั่งอี
ติดกับเมืองชลไปกับว่าเมืองชล
ขึ้นกับเมืองจำพรมาเฮานี่
อืม
เป็นคนบ้านนี้เลยบ่เจ้า
หากใกล้เมืองชนเป็นเขตต่อเขตว่าง่ายๆใช่บ่าวเอ้ย
โอ้
มีช่อง YouTube ชื่อว่า
โดยโดย
เขตต่อเขต
บ่าวนุ่ง
บ่าวนุ่ง
ขึ้นกับเมืองคุณละ
พาเลาะบ่าวนุ่งพาเลาะเนาะ
เมืองเก่าละ
อื
อ๋อ
ม
อ๋ออ๋อ พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นว่าอยากมาเบิ่ง อ่าวิธีศึกษานำว่าซั่นเนาะเรียนรู้นำ
มาเฮียนรู้ มาเฮียนรู้นำรุ่นอ้ายๆ
อืม
<laughs> ก็แบบนี้แหละเนาะเราก็ถ่ายขยันลงคลิปเรื่อยๆนั่นแหละแต่ละมื้อ อ่ามีหยังถ่ายเราก็ถ่ายลง ถ่ายก็ อ่า คลิปเราก็ให้มันระยะเวลาให้มันฮอดยี่สิบนาทีขึ้นไป อ่ายี่สิบนาทีขึ้นไปมันจะมันจะ วางโฆษณาได้หลายที่นะถ้าเราผ่านกฎทางยังยังบ่ได้ผ่านกฎแม่นบ่
ยังยังหาก็ได้ร้อยเก้าคน
อ๋อ อืม
เออสิ
อืม
หากหากก็มีผู้ติดตามหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดคนเนาะ
ไปไปไป
โดย
โอ้ เนี่ยก็เข้าไป
เพิ่นสิไปน้ำเพิ่นบ่
ฝากอ่าติดตามช่องเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
อืมอืมอืม
บ่าวนุ่งพาเลาะเนาะ
เด้อ
<laughs> เออนี่แหละนี่แต่ละมื้อเพิ่นนี่ก็ได้นี่ <laughs> สิยากหยัง
หาเงินซื้อขนมให้หลานน้อยอยู่
เออเนาะ เฮ็ดไปหั้นแหละบ้านเฮามัน
ก็สิได้มาถ่าย
มันบ่มีแนวเฮ็ดเนาะ
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วบ่มีหยังเฮ็ดก็มาเรียนรู้นำเพิ่นนี่แหละ
เออ โดย และไอ้มาถ่ายให้สวนอ่านึ่งข้าวนึ่งน้ำนี่แหละแต่ละมื้อชีวิตประจำวันเรานี่ก็
อัป อัป อัปเดตไปนำเนาะ
เออก็ได้แล้ว
<laughs>
เอาเนาะสิเป็นหยังพี่น้องเอ้ยอันนี้เอาแนะนำเพิ่นเนาะ
แม่นแหละ
โดย
อ่า
ขอบใจ
ก็ เบิ่งไปเรื่อยแล้วเบิ่งช่องอ่าหลายๆช่องเราก็เรียนรู้ไปนำซี้นะว่าเพิ่นเฮ็ดแบบใด
โดย
อ่า ก็เบิ่งหลายๆช่องเบิ่งอันนั้นบ่เตียงรู้จักบ่บ่เตียง
โดยรู้
อ่า
เตียงเกาหลี
บ่เตียงนี่รู้เลยว่าบ่เตียงนี่เนาะเออแต่ว่าบ่แสนนี่เคยเห็นอยู่บ่เคยเห็นไหม
บ่เคยเห็น
เออยังยังบ่เคยเห็นเนาะ
บ่บ่เคยเห็นเพิ่นบ่
แม่น
อื
คุณนุ่ง
บ่เคยเห็น
ม เออเราบ่เคยเห็นพี่น้องเนาะ
บ่น้องบ่เคยเห็น
อืม
หากเห็นตัวเต็มโตเป็นๆนะ
เพิ่นเพิ่นฮะ
โดย
เฮาฮะก็เห็น
ครั้งแรกนะนี่
เราก็บ่เคยมามาเทื่อเดียวนี่แหละเรา
ต่างคนต่างครั้งแรกเบิด
มา
อ่าครั้งแรก
แม่น
ครั้งหนึ่ง
ครั้งแรกคือกันแหละ
ครั้งแรกคือกันพี่น้องเอ้ย
กับบ่าวสลีเพิ่นนี่ก็เฮาก็เราก็หาก็มาครั้งทำบิด
อืม
บ่าวแสนนะ บ่เคยเห็น
เออ
อ่ะพี่น้องมาปล่อยให้อ้ายเราล้าง อ่าหม้อก่อนพี่น้องเนาะทางก็สิได้ขอจบคลิปไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะผิดพลาดประการใดเนาะ ขอโทษขออภัยพ่อพี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนพี่น้องเนาะคำว่าคำจาใดทางบ่สดี อ่าเว้าบ่ม่วนบ่ถูกเนาะพี่น้องเนาะขอโทษขออภัย พ่อพี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกๆท่านเนาะสำหรับคลิปนี้ลำลาไปก่อนแล้วพี่น้องเด้อเนาะสำบายดีเด้อสำบายดีพี่น้องเอ้ย